ไง
No, lagi.
เร่งคันเร่งช้าๆ เร่ง ก็ เวลายกอ่ะเวลาปรับยกอ่ะเราต้องจินตนาการว่าเวลาเราขับรถอยู่เวลาเราขับรถอยู่อ่ะเวลาเราอย่างเงี้ย เราจะเปิดปล่อยคันเร่งมานิดเดียวเหมือนกับเรา จะใส่เกียร์ มันก็จะมี เหมือนบิ๊กไบค์อ่ะ ช่วงที่มันยกเพื่อจะสับเกียร์มันจะนิดเดียวเองลองดู อะไร อะไรอะไร อ่า ได้ อันนี้คือแบบ จูนสำหรับยกยิง ก็คือเราจินตนาการว่าเวลาเราจะใส่เกียร์บางทีเราไม่ได้เปิดปล่อยคันเร่งหมดนะคือมันปื๊ดแล้วมันก็ปื๊ดปื๊ดมันจะเป็นอารมณ์คล้ายๆเหมือนรถบิ๊กไบค์อ่ะนึกออกไหม ลองเร่งตัดให้ดูหน่อยได้ คันนี้เวฟ110i 2023 ประเด็นก็คือว่าลูกค้าต้องการแบบยกยิงรัวๆเลยก็จัดให้ได้นะใครอยากได้แบบไหนสั่งมาได้เลยผมมาทำได้หมดแหละแต่อยู่ที่ว่าเครื่องพังอะไรไม่เกี่ยวกับเรานะ ดูหน้าเจ้าของเริ่มซีดแล้ว ไม่มีอะไรหรอกจริงๆเราทำตามสั่งอยู่แล้วไอ้คันเนี้ยเขาต้องการอารมณ์เหมือนกับยกคันเร่งแล้วแบบยกยิงเหมือนบิ๊กไบค์อ่ะปั๊บปั๊บปั๊บแบบเราทำได้ไม่มีปัญหาครับแต่บางทีมันอาจจะมีผลข้างเคียงเลยนี่ก็ตัวใครตัวมันไม่ได้เกี่ยวกัน
ไหนบ่
รถเดิมๆเดิมๆท่ออย่างเดียวใช่ไหม รถเดิมทุกอย่างเลยท่ออย่างเดียวป้ายแดงแนวอินโดเลขไมล์ 2009 ดูเลขไมล์ นี่ remap เรียบร้อยแล้ว remap เรียบร้อยแล้วไม่ได้มีอะไรเลยก็ทำตามสั่งทุกอย่างทั้งยกยิงแล้วก็ มีหอบด้วยแล้วก็มีตัดรัว นะอร่อยเลยแน่นอนนี้คันนี้คิดไปแค่600 บาท ใครอยากได้แบบนี้จัดได้เลย เสียงหอบฟังเสียงหอบหน่อย พอแล้วนะ พอยังพอใจยัง เจ้าของเนี่ยถามว่าพอใจพอใจได้ยัง ไม่พอใจเอาอีกไหม เป็นไงเอาอีกไหมได้หมดอ่ะคืออยู่อย่างนี้ตลอดอ่ะ โอเคนะ พร้อมจ่ายตังค์ยัง พร้อมกลับแล้วนะเอาหมดโอเค โอเคตามนี้แล้วกันช่างแฟลตยะลาคันนี้จบไป600 บาทมาดูคันใหม่ต่อ